ซีดีธรรมบัญญายชุดจากจิตวิทยาสู่จิตภาวนาโดยพระพรมกุณาพรปออประยุตโตวัดยาณเวส,สกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายเพื่อการถ่ายทำวีดิทัศน์สำหรับนิสิตในโครงการ ฝึกปฏิบัติทางจิตตามแนวพุทธศาสตร์ภาควิชาจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่สถานพมนักสงสายใจธรรมเขาสำโรงโดงยางอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาบรรยายเริ่มตั้งแต่วันที่28สิงหาคมพุทธศักราช 2534ครั้งที่6เรื่องจิตภาวนาโดยเลือกจากกรรมฐาน40ตอนที่หนึ่งเจริญพรท่านพูดเจริญภาวนาทุกท่าน วันนี้ก็จะได้บรรยายในหัวข้อต่อไปว่าด้วยวิธีทำรรจิตภาวนาโดยเลือกจากกรรมฐาน40เมื่อพูดถึงเรื่องจิตภาวนาและกรรมฐานก็มีศัพท์ที่จะต้องทำความเข้าใจกันก็เริ่มตั้งแต่คำว่าจิตภาวนานั่นเองความจริงนั้นอรตมมาได้เคยพูดอธิบายความหมายศัพท์เหล่านี้ไปบ้างแล้ว แต่ก็เห็นว่าเมื่อมาพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะคือเข้าถึงตัวประเด็นแทๆ้ๆก็คงจะต้องทบทวนความหมายของศัพท์เหล่านี้กันอีกครั้งหนึ่งเริ่มไน้คำว่าภาวนาภาวนานั้นก็เป็นศัพท์ที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอในวงการที่เรียกกันว่าการปฏิบัติธรรมแต่ว่า น้อยท่านที่จะเข้าใจความหมายของคำว่าภาวนาอย่างบริบู์ภาวนานั้นตัวศัพท์เองก็แปลกันว่าการเจริญซึ่งเราจะใช้ต่อท้ายคำศัพท์ในพระพุทธศาสนามากมายอย่างในที่นี้ก็จิตภาวนาก็แปลว่าการเจริญจิตหรือการทำจิตใจให้เจริญหรือว่าปัญญาภาวนาก็การทำปัญญาให้เจริญหรือเจริญปัญญา มีเมตตาภาวนาการเจริญเมตตาแล้วก็มีศัพท์อื่นอื่นอีกมากมายมีคำว่าเจริญในทีน่นี้ก็หมายถึงการปฏิบัติตั้งแต่ต้นตั้งแต่ทำให้เกิดให้มีให้เป็นขึ้นมาจนกระทั่งให้เพิ่มพูนขึ้นไปบางทีเราก็แปลกันว่าการฝึกอบรมหรือในที่สุดมันก็ได้แก่การปฏิบัตินั่นเอง เคยพูดถึงเรื่องอริยสัจสี่และในข้อสุดท้ายคือมรรคก็มีข้อความที่บอกให้ไว้ว่าเรามีหน้าที่ต่อมรรคก็คือภาวนาภาวนาก็คือการปฏิบัติหรือลงมือทำเพราะฉะนั้นภาวนาเนี่ยเป็นคำที่ใช้สำหรับมรรคทั้งหมดมรรคก็เป็นข้อปฏิบัติทั้งหมดในทางพระพุทธศาสนาโดย ความหมายอย่างนี้ก็จะเห็นว่าภาวนานักก็หมายถึงการปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนานั่นเองหรือการหรือจะหมายถึงว่าความดีงามที่พึงปฏิบัติทั้งหมดเพราะฉะนั้นคําว่าภาวนานี่จึงมีความหมายครอบคลุมข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานอันนี้นก็เป็นความหมายอย่างกว้างที่สุดซึ่งเราจะเห็นได้ในกรณีต่างๆอย่างที่ มีการแบ่งภาวนาออกไปอย่างเต็มเต็มรูปเต็มระบบเป็นสี่อย่างคือกายภาวนาจเจริญกายหรือพัฒนากายศีลภาวนาจเจริญศีหรือพัฒนาศีจิตภาวนาจเจริญจิตหรือพัฒนาจิตใจแล้วก็ปัญญาภาวนาจเจริญ ปัญญาหรือพัฒนาปัญญาคำว่าจเจริญน,นั้นก็คือคำว่าพัฒนาปัจจุบันนี้เรานิยมใช้คำว่าพัฒนาเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดคำว่าภาวนาเป็นศัพท์เก่าเราจะใช้คำว่าพัฒนาแทนก็ได้นี่ก็เป็นความหมายแบบกว้างทีนี้ในวงจำกัดบางทีเราใช้แบบเจาะจงในความหมายที่จำกัดแคบเข้ามาก็จะมีความนิยมใช้ภาวนาในความหมายที่เป็นเรื่อง ข้อปฏิบัติในทางที่เกี่ยวกับจิตใจโดยเฉพาะซึ่งข้อปฏิบัติที่เกี่ยวกับจิตใจในที่นี้ถ้าพูดให้ถูกต้องแล้วจะต้องพูดว่าข้อปฏิบัติที่เกี่ยวกับจิตและปัญญาก็คือว่าจะเข้าสู่ความหมายที่ใช้ในที่นี้เป็นจิตภาวนาแล้วก็จะคู่กับคำว่าปัญญาภาวนาเพราะฉะนั้นในความหมายที่จำกัดซึ่งนิยมในวงการปฏิบัติธรรมนี้ คำว่าภาวนาเราจะใช้ในความหมายที่มักจะเจาะจงถึงภาวนาที่แบ่งเป็นสองอย่างคือเป็นจิตภาวนาอย่างหนึ่งกับปัญญาภาวนาอย่างหนึ่งในเมื่อภาวนาแปลว่าการฝึรกอบรมการเจริญหรือการลงมือปฏิบัติจิตภาวนาก็หมายถึงการปฏิบัติที่เกี่ยวกับเรื่องจิตหรือการฝึรกอบรมจิตใจการทำจิตใจให้เจริญงอกงามพัฒนาจิตใจนั่นเอง ก็คู่กับปัญญาภาวนาซึ่งหมายถึงการพัฒนาปัญญาทำปัญญาให้เจริญงอกงามเป็นข้อปฏิบัติในด้านที่เกี่ยวกับปัญญาหรือฝึกอบรมปัญญานี่ก็เป็นเรื่องของศัพที่ใช้คู่กันเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยเราจะต้องพูดถึงเรื่องจิตภาวนานี้แล้วก็โยงไปหาปัญญาภาวนาด้วยจึงควรทำความเข้าใจเบื้องต้นกันไว้อย่างนี้ก่อน ทีนี้จิตภาวนากับปัญญาภาวนานี่ก็เป็นศัพท์ที่ใช้กันในระดับหนึ่งแต่มีศัพท์ซึ่งบางครั้งจะนิยมมากกว่ามาใช้แทนสองศัพท์นี้ซึ่งถือว่าเป็นคำที่ใช้แทนกันได้หรือเป็นไวยพจนศัพท์นั้นบางทีเราได้ยินบ่อยกว่าคืออย่างที่หนึ่งสมถภ,ภาวนา ใช้แทนคําว่าจิตภาวนาแล้วอย่างที่สองวิปัสสนาภาวนาใช้แทนคําว่าปัญญาภาวนาการที่ใช้คําทั้งสองนี้มาแทนก็เป็นการใช้แบบพูดเจาะจงให้ตรงเป้ายิ่งขึ้นคล้ายจำกัดแคบเคามาให้ตรงจุดมุ่งหมายของเราหรือการปฏิบัตินี้กล่าวคือจิตภาวนาที่ว่าฝึกอบรมจเจริญจิต ใใหรือพัฒนาจิตใจนั้นเป้าหมายอยู่ที่ความสงบจิตใจความสงบจิตใจอันนั้นท่านเรียกว่าสมถะเพื่อพูดให้เข้าสู่เป้าหมายเลยก็ใช้คําว่าสมถะมาแทนคำว่าจิตก็เป็นสมถะภาวนาการฝึกอบรมสมถะคือการฝึกอบรมทําให้เกิดความสงบจิตใจขึ้นและสมถะในที่นี้ ก็เป็นคำที่ใช้แทนกันได้กับคำว่าสมาธิเพราะฉะนั้นสมถะภาวนาก็อันเดียวกับคำว่าสมาธิภาวนานั่นเองบางครั้งเราก็ใช้คำว่าสมาธิภาวนาเมื่อเห็นศัพท์เหล่านี้แล้วก็ขอให้เกิดความเข้าใจชัดเจนไม่ให้งงจะได้ยินจิตภาวนาก็ตามสมถะภาวนาก็ตามแล้วก็สมาธิภาวนาก็ตามก็ให้เข้าใจเหมือนว่าเป็นคำเดียวกันเอาแล้วนี่ก็ สายหนึ่งละทีนี้สายที่สองก็ปัญญาภาวนาปัญญาภาวนานั้นจเจริญปัญญาทีนี้ถ้าใช้ศัพท์ให้ตรงเป้ายิ่งขึ้นท่านจะใช้คําว่าวิปัสนาภาวนาวิปัสสนานั้นก็เป็นปัญญาในความหมายจำเพาะคือปัญญานั่นเองแต่ใช้ในความหมายที่เป็นเรื่องของความเห็นแจ้งในสัจธ,ธรรมเห็นแจ้งตัวความจริงเห็นแจ้งสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นตามสภาวะก็เรียกว่าวิปัสนา เพราะฉะนั้นการที่เราเจริญปัญญานี้เราพุ่งให้เกิดปัญญาที่เรียกว่าวิปัสนาก็เลยใช้คําว่าวิปัสนาภาวนาคือการฝึกอบรมเจริญวิปัสนาหรือพูดง่ายๆก็คือเจริญวิปัสนานั่นเองสองอย่างนี้เมื่อพูดสั้นๆบางทีเราก็ตัดคําว่าภาวนาออกได้ก็เรียกสั้นที่สุดว่าสมถะกับวิปัสนาซึ่งเราจะได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอ แปลว่าตอนนี้ถ้าเราต้องการจะพูดสั้นๆก็พูดแค่ว่าสมถะกับวิปัสสนาและการเจริญจิตภาวนาที่เป็นหัวข้อในวันนี้ก็คือการเจริญสมถะนั่นเองแต่นี้เมื่อพูดถึงสมถะกับวิปัสสนาตอนนี้ยังคู่กันอยู่ยังไม่แยกลงไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็อยากจะพูดถึงสาระสําคัญหรือหลักการของทั้งสองอยา่างนี้เพื่อให้เห็นความแตกตา่าง พราะความแตกต่างนั้นจะช่วยให้เกิดความเข้าใจชัดเจนเวลาเราพูดสองอย่างมาเทียบเคียงกันแล้วเห็นความแตกต่างแล้วแต่ละอย่างก็กลายเป็นเด่นชัดขึ้นมาสมถานนั้นเป็นเรื่องจิตใจทีนี้การเจริญสมถะหรือการพัฒนาจิตใจนั้นเป้าหมายที่สําคัญที่เป็นตัวแกนกลางของการปฏิบัตินี้เราต้องการ เป้าหมายที่สําคัญที่ต้องการก็คือสมาธิอย่างที่กล่าวแล้วสมาธิคืออะไรก็คือภาวะที่จิตแน่วแน่ลงไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวคือกําหนดอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้นได้เรียกว่าภาวะที่จิตมีอารมณ์หนึ่งเดียวอันนี้เรียกว่าสมาธิจะทํำยังไงก็ตามจะมีวิธีการยังไงก็ตามก็ขอให้เป็นไป,นปนตามหลักการนี้ก็คือว่าให้จิตเนี่ยรวมเป็นหนึ่ง อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวไม่ฟุ้งซ่านเดินลอยไปภาวะทีจิตอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวได้ต่อเนื่องกันไปนี้เรียกว่าเป็นสมาธิเป็นสาระเป็นหลักการของสมถะหรือจิตภาวนาส่วนวิปัสนาภาวนานั้นสาระอยู่ที่การพัฒนาปัญญาก็คือเราต้องการให้เกิดปัญญาที่เห็นแจ้งความจริงของสิ่งทั้งหลายตามสภาวะ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างที่เป็นส่วนสาระสำคัญถ้าแยกจุดนี้ได้แล้วเราจะเข้าใจการปฏิบัติทั้งสองสายอันนี้ส่วนที่เรามาพูดในที่นี้บอกว่าเจริญภาวนานั้นความจริงคำว่าเจริญนี่ก็เป็นศัพท์ที่เติมเข้ามาข้างหน้าให้เป็นกิริยาซึ่งที่จริงคำว่าภาวนานั้นก็แปลว่าการเจริญอยู่แล้วก็เหมือนกับพูดซ้อนกันว่าเจริญการเจริญ เหมือนกับเราพูดในภาษาไทยว่าพูดคำพูดทํานองนั้นจเจริญก็เป็นกิริยาก็คือการปฏิบัติภาวนานั่นเองและภาวนาที่ก็เราพูดในที่นี้ก็จิตภาวนาก็แปลว่าในวันนี้เราจะพูดเจาะจงเฉพาะเรื่องจิตภาวนาหรือเรื่องสมถะเรียกแต่ม่าสมถะภาวนาหรือจะเรียกว่าสมาธิภาวนาก็ได้ เอาละนี่เป็นเรื่องของคำว่าภาวนาที่เข้าสู่เป้าของเราคือจิตภาวนาต่อไปก็คือคำว่ากรรมฐานในที่นี้บอกว่าวิธีทำจิตภาวนาหรือจเจริญสมถานี้โดยเลือกจากกรรมฐานสีสิบกรรมฐานคืออะไรก็ดูตามรูปศัพท์ก่อนกรรมฐานก็มาจากคำว่ากรรมบวกับคำว่าฐานกรรมคืออะไร กรรมก็คือการงานการงานในที่นี้ก็คือการงานภาวนานั่นเองคือการทําภาวนานี่แหละเป็นการงานซึ่งเป็นการงานทางด้านจิตใจเป็นอันว่ากรรมในที่นี้หมายถึงการเจริญภาวนานทีนี้ฐานแปลว่าอะไรฐานแปลว่าที่ตั้งเมื่อรวมกันเข้าสองศัพท์กรรมฐานก็แปลว่าสิ่งที่เป็นที่ตั้งของการทํางานภาวนาน อะไรเป็นที่ตั้งของการทํางานภาวนาก็การที่เราจะทํางานภาวนาเราก็ต้องมีสิ่งที่ทําสิ่งที่เอามาใช้ในการกระทํานั้นนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่ากรรมฐานอันนี้เป้าหมายของการเจริญภาวนาหรือทำสมถะานนี้ก็คือการที่ให้จิตเราอยู่แน่วแน่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวสิ่งอะไรก็ตามที่เอามาให้จิตกําหนดจับอยู่ สิ่งนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นที่ตั้งของการทํางานภาวนาละเอาละนี่คือความหมายที่หนึ่งสิ่งใดที่ใช้สําหรับการทํางานภาวนาเป็นที่ตั้งของการทํางานภาวนาสิ่งนั้นก็เรียกว่าเป็นกรรมฐานนี่ความหมายที่หนึ่งต่อไปความหมายที่สองความหมายที่สองกรรมฐานก็จะแปลอย่างหนึ่งว่าการทํางาน นั้นหรือการทํางานภาวนานั้นในฐานะที่เป็นฐานเป็นฐานอะไรก็เป็นฐานของการบรรลุธรรมชั้นสูงขึ้นไปนั่นเองหมายความว่าตัวการเจริญภาวนานั่นแหละเป็นกรรมฐานในฐานะที่มันเป็นฐานของการบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไปตกลงว่ากรรมฐานก็จะมีความหมายสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็หมายถึงสิ่งที่ใช้ในการเจริญภาวนาในฐานะที่มันเป็นที่ตั้งของการทํางานภาวนา แล้วในความหมายที่สองกรรมฐานก็หมายถึงตัวการเจริญภาวนานั่นแหละเพราะการทำงานภาวนานั้นเป็นฐานของการบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไปโดยในนี้เราจะเห็นว่าบางทีเราก็ใช้คำว่ากรรมฐานเนี่ยมาแทนคำว่าภาวนาเลยแทนที่จะเรียกว่าสมถะภาวนาก็เรียกว่าสมถกรรมฐานแทนที่จะเรียกว่าวิปัสสนาภาวนาก็เรียกว่าวิปัสสกรรมฐาน ซึ่งเราจะได้ยินได้ฟังบ่อยครั้งอันนี้เมื่อเข้าใจความหมายอย่างนี้แล้วจะได้มีความชัดเจนที่จริงคำว่ากรรมฐานเนี่ยเป็นศัพท์รุ่นหลังใช้ในรุ่นอัตถกาาศัพท์เดิมในยุคพระไตรปิฎกนั้นใช้คําว่าภาวนาก็เอาละจะใช้คําไหนก็ให้รู้ว่ามีความหมายแทนกันได้เป็นอั้นว่าเมื่อใช้ในความหมายว่ากรรมฐานคือการทํางานในฐานะที่เป็นฐาน ของการบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไปกรรมฐานนั้นก็หมายถึงตัวการเจริญภาวนาก็เวลาเราพูดว่าสมถะกรรมฐานก็หมายถึงว่าการทำงานสมถะในฐานะที่เป็นฐานของการบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไปนั่นเองอันนี้ที่บอกว่ากรรมฐาน40สในหัวข้อของเรานี้เราจะใช้ในความหมายที่หนึ่งคือใช้ในความหมายว่าสิ่งที่เป็นฐานของการทำภาวนานนหรือสิ่งที่ใช้เป็นฐาน เป็นที่ตั้งของการทำงานภาวนาสิ่งที่ใช้เป็นที่ตั้งของงานทำภาวนานี้หรือตัวสิ่งที่เรามาใช้กำหนดให้จิตใจเป็นสมาธินั่นเองสิ่งนี้ถ้าหากว่าใช้ในศัพท์ทางพระท่านเรียกว่าอารมณ์เราก็มีคำว่าอารมณ์กรรมฐานสิ่งที่ใช้สำหรับกำหนดให้จิตเป็นสมาธิเราก็เรียกว่าอารมณ์ของสมาธิเรือเมื่อจิต แน่วแน่อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเราก็เรียกว่าจิตแน,แน่แน่อยู่กับอารมณ์อันเดียวคําว่าอารมณ์ในที่นี้จะต้องทําความเข้าใจทวนกันอีกครั้งหนึ่งคือว่าอารมณ์นี้ไม่ได้ใช้ในความหมายอย่างที่เข้าใจในภาษาไทยเคยพูดครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าอารมณ์นั้นก็คือสิ่งที่ใจรับรู้นั่นเองสิ่งที่ถูกจิตรับรู้สิ่งท่านแปลอย่างภาษาพระบอกว่าสิ่งที่ เป็นที่ยึดหน่วงของจิตหรือสิ่งที่จิตยึดหน่วงก็คือสิ่งที่จิตรับรู้นั่นแหละซึ่งจะเป็นการรับรู้ทางตาสิ่งที่รับรู้ทางตาก็คือรูปเราก็เรียกว่ารูปนั้นเป็นอารมณ์ของตาทีนี้สิ่งที่รับรู้เข้ามาทางหูอันนี้ก็เป็นอารมณ์ทางหูได้แก่เสียงแล้วก็ กลิ่นที่เข้ามาทางจมูกก็เป็นอารมณ์ของ, ko, aquilo, งจมูกอารมณ์ของจิตที่รับรู้ทางจมูกนั้นเพราะฉะนั้นกลิ่นนั่นก็เป็นอารมณ์ของความรับรู้ทางจมูกแล้วก็ Oil, รสก็เช่นเดียวกันก็เป็นอารมณ์ของก to ารรับรู้ทางลิ้นแล้วก็สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นต้นก็เป็นอารมณ์ของการรับรู้ทางด้านกายสัมผัส จนในกระทั่งในที่สุดนั้นก็คือสิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่ใจคิดสิ่งที่ใจรับรู้ทั้งหมดก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ของจิตใจที่เราเข้าใจคลาดเคลื่อนไปนี้ก็คงจะเป็นเพราะเราไปนึกถึงสิ่งที่ใจรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเช่นความโกรธความจริงจะต้องแยกความหมายให้ถูกตัวความโกรธนั้นที่จริงไม่ใช่เป็นอารมณ์แต่ในภาษาไทยเราใช้เป็นอารมณ์ ความโกรธนั้นเป็นกนิเลสกิเลสเกิดขึ้นในจิตแล้วเวลาความโกรธนั้นถูกจิตรับรูเ้เช่นเราพิจารณาความโกรธความโกรธนั้นกลายเป็นอารมณ์ของจิตอย่างนี้ความโกรธก็กลายเป็นอารมณ์ได้ในภาษาพระด้วยแต่ถ้าเป็นอารมณ์ในภาษาไทยเช่นมีความโกรธแล้วมีอารมณ์โกรธอย่างนั้นไม่ใช่เป็นอารมณ์ในภาษาพระเป็นอารมณ์ในภาษาไทย ก็แปลว่าแม้แต่คําว่าอารมณ์ในภาษาไทยนี้ก็เป็นอารมณ์ในภาษาพระได้ในเมื่อเราเอามันไปเป็นสิ่งที่ให้จิตพิจารณาหรือรับรู้เกิดความโกรธขึ้นมาเอาความโกรธนั้นไปให้จิตพิจรารณารับรู้ความโกรธนั้นก็กลายเป็นอารมณ์ของจิตไปคิดว่าเท่าที่พูดมานี้คงจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับคาว่าอารมณ์เพราะฉะนั้นเราเอาอะไรก็ตามที่เข้ามาที่จิตรับรู้เนี่ย ให้จิตจับแน่วอยู่อย่งกระทั่งว่าจิตอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเดียวเราก็เรียกว่าอยู่กับอารมณ์เดียวและนั่นคือสมาธิบางทีก็เป็นสิ่งที่เรารับรู้ทางตาเช่นว่าอาจจะเป็นรูปภาพหรือจะบางคนใช้พระพุทธรูปเนี่ยพระพุทธรูปก็เป็นอารมณ์ทางตาคือเป็นรูปชนิดหนึ่งแล้วเราก็เป็นอารมณ์ของจิตจิตก็กำหนดจับอยู่กับพระพุทธรูปนั้นเนกระทั่งว่าจิตมีอารมณ์หนึ่งเดียว อยู่กับพระพุทธรูปอย่างเดียวอันนี้ก็เรียกว่าจิตนั้นเป็นสมาธิคือมีพระพุทธรูปเป็นอารมณ์อย่างเดียวนี่ก็พูดขึ้นมาเพื่อให้เข้าใจคําว่าอารมณ์เพราะว่าเรามักจะใช้คําว่าอารมณ์นี้ซ้อนกับคําว่ากรรมฐานพอกรรมฐานนั่นแหละเวลาเราเอามาให้จิตกําหนดแล้วตัวกรรมฐานนั่นเองมันก็กลายเป็นอารมณ์ของจิตไปเราก็เลยเรียกว่าอารมณ์กรรมฐานก็ไปอันว่าในตอนนี้ ให้ทำความเข้าใจว่าคำว่ากรรมฐานที่ใช้ในหัวข้อว่ากรรมฐานสิทิ์นั้นหมายถึงสิ่งใดก็ตามที่เป็นที่ตั้งแห่งการทำงานภาวนาคือสิ่งที่ใช้ในการกำหนดให้จิตใจนี้เป็นสมาธิหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอารมณ์ที่ให้จิตกำหนดเพื่อให้จิตแน่ๆเป็นสมาธิเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะได้เดินหน้ากันต่อไป